วันนี้ใครกำลังตามหารถคอกเพลาลอย D-MAX ผ่อนแค่ 7,000 มาดูคันนี้เลยค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้นะคะมาพบกับจุ๊บแจงอีกแล้วนะคะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะพี่ขาวันนี้นะคะบอกเลยว่าจุ๊บแจงมีรถรุ่นตามหาให้1คันเป็นรถกระบะคอกเพลาลอยนะคะเป็นรถ D-MAX All New เครื่อง 2005 ปี 2013 ด้วยสีขาวสวยๆแต่งหล่อมาครบชุดเลยนะคะคันนี้นะคะพี่ขาดูด้านหน้าเลยโหน้องสวยมากๆกระชากตามากๆลูกค้าค่ะคันนี้นะคะแต่งด้านหน้านะคะเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็ใส่โลโก้เป็นสีแดงแบบนี้ตัว X Series เลยพี่ขาบอกเลยว่าแต่งมาแบบลงตัวมากๆนะคะแถมคันนี้นะคะลูกค้าขาใส่ล้อแม็กล้อกระทะมาให้อย่างดีคันนี้นะคะล้อแม็กด้านหน้านี่คือเป็นแม็ก TE 37พี่ขาเอาไปวิ่งงานนี่คือแบบทั้งซิ่งทั้งหล่อทั้งเท่นะคะหาเงินก็เก่งนะคะพี่ขานี่ล้อแม็กนี่ใส่ให้อย่างดีเลยแล้วยางนะคะใช้ได้อีกหลายปีพี่ขาคันนี้นะคะมาพร้อมคอกเพลาลอยสูงๆแบบนี้แถมคันนี้นะคะเป็นคอกเหล็กแซมเลดด้วยพี่ขาคันนี้นะคะสูง1.30 เมตรจากขอบกระบะถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วก็คันนี้ลูกค้าขาจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วนะคอกจดทะเบียนลงเล่มแถม ใส่เพลาลอยมาให้ด้วยอันนี้บอกเลยว่าเป็นล้อเพลาลอยนะคะพี่ขาเป็นล้อเพลาลอยสวยๆล้อบรรทุกแบบนี้เลยยาง XCD2 ใช้งานได้อีกหลายปีนะคะช่วงล่างดีเดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันก่อนนะคะพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างสวยมากๆแล้วก็แน่นมากๆช่วงล่างเสริมแหนบเสริมเพลาลอยแถมโช้คมาให้อีกต่างหากพี่ขาบอกเลยว่าช่วงล่างนี่โห ก้มทีนึงแล้ว น่าจัดจริงๆนะคะช่วงล่างเขาดีจริงๆนะคะแถมคันนี้บรรทุกหนักได้ 4-5 ตันเลยนะคะใครที่แบบเป็นสายคอกเพลาลอยสายวิ่งงานรถรั้วอยู่แล้วนะคะรีบจัดคันนี้ไปเลยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะคันนี้บอกเลยว่าออกรถง่ายๆแถมผ่อนเบาๆแค่เดือนละ 7,000 เดี๋ยวพาชมภายในก่อนแล้วจะมาบอกราคาตัวรถอ่ะเดี๋ยวพาเปิดดูภายในกัน คันนี้นะคะเดี๋ยวพามาชมภายใน คันนี้นะคะลูกค้าขาเป็นบอกเลยว่าภายในของเขานี่คือเป็นเบาะสีเทานะคะคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะพี่ขาคันนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะภายในก็สวยนะคะมันยังไม่ชำรุดยังไม่แบบไม่มีอะไรแตกหักหรือเสียหายพี่ขาทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินี่บางแดดก็ไม่ได้ชำรุดหรือขาดไปพี่ขา ไฟก็ติดทุกหลอดแถมคันนี้พี่ขาบอกเลยว่าไมล์น้อยๆนะคะไมล์ก็200,000นิดๆเองนะคะปี 2013 ไมล์200,000นิดๆถือว่าน้อยมากๆนะคะถือว่าแบบใช้งานไม่หนักแล้วรถไม่ช้ำด้วยพี่ขาคันนี้บอกเลยว่าใครถามหานะคะคอกเพลาลอยกันเยอะๆนะคะก็ต้องรีบจัดคันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจุ๊บแจงให้ดูภายในกันประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจุ๊บแจงพาไปชมห้องเครื่องเขานะคะว่าห้องเครื่องเขายังฟิตยัง firm อยู่ไหมนะคะไปดูห้องเครื่อง 2005 กัน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวจุ๊บเจงเปิดกระโปรงให้ดูเลยเปิดฝากระโปรงรถนะคะพี่ค่ะคันนี้บอกเลยว่าใครที่บอกว่าอยากดูเครื่องดูอะไรนะคะวันนี้จุ๊บเจงพาดูมาเลย โอ้โหฝากระโปรงหนักใช่ย่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะจุ๊บแจงยกไหวนะคะอ่ะคันนี้พี่ขาดูห้องเครื่องกันได้เลยน็อตนะคะทุกอย่างนี่คือแบบเดิมๆเลยนะคะคานก็คานเดิมให้ดูกันแบบชัดๆเลยพี่ขาแบตเตอรี่นะคะใช้ได้อีกหลายปีห้องเครื่องยังไม่มีการแบบว่าตัดต่อตัวเครื่องไม่มีนะคะคานเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะลูกค้าค่ะเลขเพจเลขมอกทุกอย่างอยู่ครบใช้งานได้ปกติใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะคะ จุด mark จุดแต้มสีทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะหม้อหนูหม้อน้ำไม่มีการแตกหักชำรุดมานะคะพี่ขาอันนี้บอกเลยว่าก่อนปล่อยจุ๊บแจงก็ดูแลให้อย่างดีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนออกจากร้านพี่ขาอันนี้บอกเลยว่ากล้าการันตีเลยรถทุกคันที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คัดสรรมาให้อย่างดีคันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ D-MAX เครื่อง 2005 คอกเพลาลอยคันนี้นะคะสามารถติดต่อหาจุ๊บแจงได้เลยเบอร์อยู่ด้านล่างนะคะพี่ขาสามารถโทรมาได้ตลอดแต่บอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาๆเดี๋ยวจุ๊บแจงแจ้งราคาก่อนราคาน้องแค่ 399,000 บาทเท่านั้นราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะพี่ขาได้คอกเพลาลอยได้ทุกอย่างครบชุดผ่อนแค่เดือนละ 7,440 บาทเท่านั้นเองใครสนใจอยากได้คันนี้นะคะสามารถโทรหาจุ๊บแจงได้เลยที่เบอร์ 0958518895 หรือเข้ามาที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะพี่ขาโดยตรงเลยที่มีนบุรีหนองจอกคูขวาค่ะพี่ขา search เข้ามาล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ก็เจอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจุ๊บแจงก็พามาชมรถคอกเพลาลอย1คันนะคะสำหรับใครที่นะคะอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บแจงมารีวิวให้สำหรับวันนี้จุ๊บแจงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย